สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนดูตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่เกาะเกาะอะไรเกาะ Earth นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับ เกาะ Earth Island นะครับ Common ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ได้ ยี่สิบห้า ขาดอะไรอ่ะนะครับ น้องสตูเอ้ย ช่วงนี้ลดราคาเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งร้อย ตัวโน้ตครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบ ตัวโน้ต น่าสนใจนะครับ แล้วก็น้องท็อกเกอร์นะครับ ห้าสิบ เหมือนกัน อือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ อืม เขาซื้อได้เลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะว้ายที่ฝากตอนนี้นะครับกำลังฟักนะครับน้องปอมปอมของเราอยู่ที่สิอ่ะขออนุญาตเคลียร์เกาะก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่ครับตอนนี้เป็นช่วงของเทศกาลนะครับ ที่เกาะ Earth Island นะครับ ตอนนี้นะครับสีสันก็สวยงามนะครับ กลับมาอีกหนึ่งรอบสำหรับเกาะ Earth นะครับอาสปินตอนนี้ผมยังอยู่ที่เลเวลสี่สิบเก้านะครับโอ้ย สี่สิบห้า เค เกลือไหมก็ยังเก็บไปเรื่อยๆครับตอนนี้การเงิน สามสิบห้า ล้านนะครับ เพชร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้ไปพอสมควรนะนะครับ แล้วก็ขนม แปดสิบสาม นะครับ นี้มีตัวของน้องนะครับ เป็นน้องปอมปอมเลเวลสิบห้า อยู่ที่เกาะนี้ด้วยนะ ชื่อน้องทูลี่นะครับ หน้าตาน่ารักน่าชังนะครับแบบโอ้โหตัวเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมไปดู เป็นพี่ใหญ่เลยนะ เห็นไหมใส่ชุดสวยงามนะครับ อันนี้ใส่ costume ด้วย <laughs> ตัวเบลเลอร์เทอร์อะเลเวลสิบห้าครับ ตัวไม่ตัวไม่เล็กนะ อยากได้อะอยากได้นักร้องอะเพราะตัวของเกาะเออนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับสำหรับน้องอ้ายทำยังไงดีล่ะตอนนี้นะครับโอ้ช่วงนี้นะครับ ก็มีตัวของ epic นะครับ น้องฮูลาฮูปนะครับ น้องไฮยีน่าแลนะครับ น้องโอ้ไฮยีน่า epic นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนเนี้ยเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันนะ นิดๆแต่ถือว่าน้องปอมปอมฟักแล้วก็ยังพอนี่นะครับ มาซื้อทันอยู่นะ แต่จะซื้อได้แค่หนึ่งนะสิ ว้าทำยังไงดีล่ะเนี่ยนะครับ นี่ผมเพิ่งเอาเข้าไปฟักเองเนี่ยแล้วเข้ามากดดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของเกาะเอิร์ธนะครับ ช่วงมี season นะ ก็มี เป็น ชุดน้ำมะพร้าวนะครับกับชุดน้ำผลไม้รวมนะครับ สีสันสวยงามมีน้ำแตงโมด้วยนะครับ <laughs> ไข่เน่าของเราก็ยังอยู่นะครับส่งกลิ่นนะครับเข้ากับบรรยากาศเกาะได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยวเรา แวะไปที่เกาะไม ไมดิคอลสักนิดหนึ่งนะครับไปรับน้องกันดีกว่านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Mythical Island นะครับ Common สิบห้าตอนนี้ได้สิบสามขาดอะไรนะครับขาดน้องปูเสฉวนนะครับ น้องบาซิก้านะห้าร้อยเพชรนะครับ แล้วก็มีนี่นะ นะครับ น้องคันเนิร์ฟนะครับน้องคันเนิร์ฟเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะแต่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้จะมีเป็นตัวของแรไฮยีน่าที่เราเห็นไปแล้ว หกร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับราคาขายนะครับ เราก็จะมีที่นี้ น้องล้อนะ เป็นตัวกล่องกล่องนะครับกล่องดนตรีนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับน้องแหล่ ครับแต่วันนี้ที่เรามารับนะครับจะไม่ใช่นะครับสองตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมมาซุ่มซ้อมนะครับ เก็บมา วันนี้ได้เลิกงามยามดีในการนะครับมารับน้องนะครับยังไม่ได้เลย ผมไปดูก่อนนี้นะครับ ตอนนี้แลเราได้แค่หนึ่งเองนะนะครับ epic นี้ ยังไม่ได้เลยนะครับได้แลมาหนึ่งนะครับ เป็นน้องทวิตตี้โยสติสนะครับน้องแลทวิตตี้สีเหลืองของเรานะ ขออนุญาต วันนี้ก็บรรยากาศนะครับช่วงหยุดยาวนะก็ฝากสวัสดี เพื่อนๆด้วยนะครับใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปเธอกระเด็นไปก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่สักนิดหนึ่ง ไป เลิกงามยามดีนะครับ ปึ๊บ ลักษณะไข่นะครับเป็นไข่ ออกสีขาวเทานะแล้วก็ด้านบนมีสีเขียวๆนะครับแล้วก็ปลายๆมีออกเป็นสีส้มๆนะ ปุ่มตะป่ำไข่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เหมือนดวงจันทร์ที่กำลังลอยอยู่ด้านหลังเลยนะครับตอนนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นดวงจันทร์ไหม ดวงบัลเลอร์เทอร์เลยนะตอนนี้กำลังลอยตัดหน้าเราไปอยู่นะครับเปลิบเปลิบ เคลื่อนที่ไวมากอัพไป click it to crack it นะครับ open จัวเข้าไป หมา เป็นน้องแลที่สองอุ้ยสวย เฮ้ยม้าน้ำเขามีสี่ตัวนะ เขามีเขาจะมีตัวแอบอยู่ตัวหนึ่งนะเป็นม้าน้ำ introvert นะครับแอบอยู่ด้านหลังนะครับและชีลับเบิลนะครับ ที่เกาะ Mythical Island นะครับ ปึ๊บ อุ้ยสวย เฮ้ยสีอุ้ยอุ้ยเขามีเสื้อ <laughs> ตอนนี้เขามีเสียงวุ้งวิ่งด้วยนะ เอาเรื่อง เดี๋ยวผมดูม้าน้ำก่อนเขามีอะไรข้างๆเขามีข้างละสามแล้วก็มีหัวอีกสามนะครับมีเก้าอันไอ้ตัวงอกแงกงอกแงกงอกแงกอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ โอ้โหไปแอบเชีย น้อง Cherubble ของของผมอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนะครับ นี่น้อง Cherubble เอ้ยรักกันฟุ้งฟริ้ง ช่วงนี้นะครับ ไหนๆก็มีตัวของน้องนะครับ น้องไฮยีน่า สำหรับเกาะ Mythical นี่เขาจะจะให้เรานะครับผสมคล้ายๆเกาะ นะครับชูก้าเลยนะ คือเราต้องผสมด้วยน้องแมวอ่ะกับตัวที่เราอยากจะได้นะครับก็หวังว่าเขาจะติดแล้วกันไป น้องไฮยีน่าของเราครับ บึก เก้าชั่วโมงน้องแมวนะครับ ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เฮ้ยเอาเรื่องนะ อันนี้เขา อันนี้คือเขาตื่นอยู่นะ ถ้าหลับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม น้องม้าน้ำเขาจะหลับนะ อันนี้เขา <laughs> แต่ตัวหลักเนี่ยเขาหลับ หลับปุ้ยอ่ะนะครับหลับปุ้ยอ่ะ สีแบบสีสวยกว่ากันเยอะอ่ะเฮ้ย เสียงเพราะ มีกี่สายผมนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดสายแปดสายเท่ากันนะครับ แล้วรูปร่างก็จะคล้ายๆเป็นทรงรูปหัวใจนะครับโค้งๆนะ แต่อันนี้เขาจะเป็นแบบออกสีเขียวนะครับตัวแรนะ นะครับมีสีตา มีเขานะครับ แล้วก็มีหงอนๆนะคล้ายๆตัวเอาไว้สื่อสารนะครับ คล้ายๆหอยทากเหมือนกันนะครับ ตัวปกติไม่มีตัวปกติจะเป็นสีฟ้านี่ออกเป็นสีเทาขาวนะเทาขาวออกเทาขาวเทาดำนะครับ แล้วก็ตัวของม้าน้ำนี่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะอันนี้มาม้าน้ำเขาจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับสำหรับตัวปกติตัวคอมมอนจะเป็นสีสีนะครับ เขียวน้ำเงินชมพูเหลืองครับอันนี้จะเป็นออกสีขาวชมพูนะครับแล้วก็ อันนั้นคือปีกเขาใช่ไหม เหมือนขาจิ้งจกเลยนะครับเหมือนขาจิ้งจกขาตุ๊กแกแต่เป็นปีกเขานะครับแล้วก็มีที่หัวด้วยนะครับ น้องแร Cherubble นะครับที่เกาะ Mythical Island นะครับ จะเสียงเพราะนะ เดี๋ยวเรามารอฟังอีกสักรอบแล้วกันนะครับ นี่ ตัวเสียงกลองนะครับ เสียงแบบ เสียงดังอ่ะ มี beatbox ด้วย นี่ แต่ถือว่า สีสันสวยงามนะ สำหรับน้องแลนะครับ เขาไปทางเดียวกันเลยไหม เพราะตอนนี้เราขันกันคนละฝั่งครับหันหน้าเข้าหากันเหมือนกันเหมือนกัน เสียงเพราะ ติดแป๊บเดียวเองเนอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ติดไม่นานติดไม่นานติดแป๊บเดียวนะครับ ตัวของเขาจะเรียกว่าอะไรพินเหรอนะครับ เขาเป็นสีเขียวแล้วก็แบบ ทรงจะเหมือนหางจะเหมือนอะไรแต่แบบ สีสวยอะนะครับสีเขียวแบบเขียวสะท้อนแสงเลยนะครับแล้วก็ปลายๆก็ออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับ สีตาสีชมพูนะอันนี้ออกเป็นแบบสีแบบโทนแบบขาวชมพูนะ รวมถึงน้องมาน้ำด้านบนด้วยนะครับ โอ้ แล้วผม มาดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ลักษณะตอนหลับนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะผมว่าน่าจะเหมือนกัน เก็บเข้าที่เวลา <laughs> ลืมตาลืมตาเห็นไหมเวลาเก็บเข้าที่แล้วเขาจะลืมตาครับตื่นไปปะมาดูตอนลืมตาบ้างนะครับ ตอนเราปิดเสียงนี้เขาจะมีนี่ไหม ลืมตาอย่างเดียวนะครับไม่ส่งเสียง เพราะตัวให้เสียงจะเป็นตัวน้องม้าน้ำทั้งสี่นะครับคอยดีดทั้งสามแล้วกันอีกหนึ่งตัวคอยแอบเฉยๆนะครับ ตาปือตลอดอะ น้องชีรับเบอร์นะครับ น่ะ เฮ้ยเริ่มตื่นเริ่มตื่น ตาเริ่มกว้างขึ้นนะ โอ้ยง่วงเหลือเกิน <laughs> ปะบูปะบู <laughs> ปกติแล้วนะครับ หน้าหน้าเหมือนปลาบูนะครับ แต่เป็นน้องปลาตีนนะครับ ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียง พอเรานะครับกด นะครับกดให้ไม่ให้หลับนะครับตัวตัวของน้องหลักเขาเขาก็จะหลับนะครับแต่ตัวมาน้ำเขาจะตื่นนะครับมาดีด ให้เสียงนะครับ อันนี้ยังต้องเก็บนะยังต้องเก็บอีกหลายตัวเลยนะครับ สำหรับเกาะไมติคอลนะครับก็ยังขาด นะครับยังขาดตัวของนะครับ น้องปูเสฉวนนะ สำหรับสาย นะครับหน้า common นะครับส่วน rare นี่ยังอีกเยอะเลยนะครับเพิ่งเก็บได้สองเองนะครับจากสิบห้านะครับ ช่วงนี้ก็มาให้เก็บสองนะครับสองน้องนะครับแล้วก็ตัวของ epic ยังไม่ได้นะครับ มาดูข้อมูลสำหรับตัวของน้องนะครับ Rare Cherubble นะครับ โอ้โหราคาขายยังถูกนะนะครับ เป็นสาย mythical นะครับ ใช้จำนวน bet สามนะครับแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแต่กว่าจะผสมติดนะ ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะครับ เราสามารถส่งไปไหนได้ไหม แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็น่าจะนะ อยู่ประมาณตัวนี้ครับตัวนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่อยากป้อนเก็บไว้เป็นเด็กน้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอีกสักตัวนะตอนนี้ก็ยังเกาะก็ยังนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับ วันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่เกาะ Mythical Island นะครับ กับน้องแลนะครับ Cherubble นะครับน้องดีดพินของเรานี้เองนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ